สบายดีข้าพเจ้าเปรมออร์แกนิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มิสเตอร์เปรม Channel เนาะ กะถือว่าด้น ด้นอีหลีเนาะบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะแม่นเป็นเดือนบ่เนาะ กะมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องผู้ชายคนหนึ่งเนาะ ที่เราไปอยู่ประเทศที่สาม ที่แรกข้อยก็สิบ่เฮ็ดซ้ำแต่ว่ามีคนอยู่ปากเซสะกิดข่อยลองเฮ็ดเบิ่งข้อยก็เลยข้อยก็เลยสิเฮ็ดคลิปนี้ซะเออ เรื่องของเรื่องก็คือข่อยไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ว่าไงไป ไปเรียนเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรอยู่เมืองไทยเนาะ หลังจากที่จบเวียกงานเนาะ หรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ไปเรียนรู้อะไรแหละเขาก็ได้ไปกินข้าวเนาะไปลมไปเว้าไปสอบถามกันนี่แหละเออ แล้วก็เลยมีคนไทยคนหนึ่งว่า เออ เราจับโทรศัพท์มาเบิ่งเนาะว่า อ่าคุณเปรมคุณรู้จักผู้ชายคนนี้ไหม เขาก็เลยว่าเออกับพ่อฮู้อยู่เห็นเราเห็นเป็นเพจเห็นเป็น YouTube อย่างนี้แหละ เราเป็นคนไทยที่บอกเขามาสิแหละเห็นเราบอกภาษาไทยเนาะ พอเราเห็นเราเห็นคลิปแบบว่าเกี่ยวกับประเทศลาวนี่แหละ ตัวใดเราบ่มักเราก็เว้าสินะ พอดีคนไทยเขาไม่ใช่คนไทยนะครับ เขาเป็นคนลาว เอาแมนสะเบาะว่าสิแหละ โอ้ข้อยก็เลยลองเฮ็ดคลิปเบิ่งเนาะเพราะว่าข้อยก็ไปส่อง เฟซ ส่องเฟซส่อง YouTube เรานี่แหละ ส่วนหลายเราจะเป็นคนที่แบบว่ามีคนมาคอมเมนต์เราปุ๊บเราจะไปเอารูปคนนั้นแล้วก็มาเฮ็ดคอนเทนต์แล้วก็เอามาเว้า เออสร้างเป็นคอนเทนต์เนาะ แล้วคนไทยก็ เว้าเว้าต่อคนไทยเว้าเนาะคนไทยก็ว่าคนไทยบางกลุ่มเขาไม่สบายใจนะครับ เพราะคนลาวบางกลุ่มคิดว่าเขาเป็นคนไทย มาทำคอนเทนต์ มาพูดถึงประเทศลาว ในแง่ที่แบบไม่ดี ลักษณะแบบนี้เนาะ ข่อยก็เลยว่าเออลองเห็นคลิปนี้บ้างเนาะเพื่อคนไทยบางคนยังเข้าใจผิด ว่าเราเป็นคนไทยเนาะ เออเพราะว่าคนไทยที่ข่อยไปนั่นเขาก็พูดซับว่าข่อยเฮ็ด YouTube คือกันเนาะ <laughs> ข่อยก็บ่ได้บอกว่าข่อยเป็นข่อยก็บ่ได้บอกว่าข่อยเฮ็ด YouTube ไหน เฮ็ดคอนเทนต์หยังข่อยก็บ่เฮ็ดปกติข่อยเฮ็ดคอนเทนต์ก็เป็นละครสั้น เฮ็ดคลิปไปเที่ยว เฮ็ดคลิปแบบว่ามีสาระว่าซั่นซะ แต่ส่วนหลายคนบ่ค่อยเบิ่งดอก <laughs> ส่วนหลายคนบ่เบิ่งตลกหลายกว่า ช่วงนี้ละครสั้นก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ ก็เผอิญคนคนลาวไปนำกันก็ว่าสะกิดข่อยมึงลองเฮ็ดเบิ่งว่า พอเห็นเราเอาคนอื่นมาเว้าหลายแล้ว ลองเฮ็ดคลิปเบิ่งเนาะ ฉายาเราน่ะเป็นเทพโยเนาะ มหาเทพสมหากาพย์เอาความจริงก็เกี่ยวเรากับบ่แม่นคนพิเศษพิโซอีหยังดอกเนาะ แต่ เบิ่งยอดวิวก็บ่ได้หลายซ้ำ บางคนมาเบิ่งก็ด่าซ้ำเนาะ มีทั้งคนไทยคนลาวเนาะเขามาเว้าเขามาว่าต่อว่าเนาะอยู่ในเพจก็มีเนาะ อยู่ใน YouTube ก็มีเนาะแต่ว่าคันใน YouTube เขาไปด่าหรือว่าคำบ่สุภาพปุ๊บมันจะ มันจะแบบแบนไปในโตเนาะ เขาจะบ่เห็นซ้ำ เอาความจริงข้อยก็ทมิตก็สิบ่เฮ็ดคลิปนี้ซ้ำเนาะข้อยย้านเราเอาข่อยไปเว้าอีกเนาะ <laughs> แต่จังได๋ก็แล้วแต่เนาะ อยากขอบใจคนไทยเนาะที่เข้าใจคนลาวเนาะ ที่ที่ว่า เป็นหยังคนลาวเนาะใช้ภาษาไทยเนาะ และนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับประเทศลาวเนาะ เป็นหยังคือบ่เว้าภาษาลาวลักษณะซี้นะ เพราะว่าคนไทยบางกลุ่มนะ ยังบ่ฮู้ซ้ำว่าลาวนะเป็นคนลาว เออ แล้ววันนี้คนลาวบางกลุ่มเนาะ ฮู้แล้ว เออก็เขาไปเว้าไปว่าแล้ว วันนี้คนไทยเขาบอกเขาบอกโอเคเนาะเออ เพราะว่าคนลาวบางกลุ่มคิดว่าเขาเราเป็นคนไทยแล้วเขาไปคอมเมนต์เขาไปเฮ็ดคลิปอย่างนี้แหละเออว่ามีคนไทยนะมาเว้าเกี่ยวกับคนลาว มาเว้ามาว่าดราม่าอย่างต่างๆนะ <laughs> เออข้อยก็เลยเฮ็ดคลิปนี้เบิ่งเนาะคันว่าเราเห็นคันเราอิหยังก็เออคันเราสิเอาข้อยไปเว้าต่อก็แล้วแต่เราซะเนาะข้อยก็บ่ บ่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 แคร์ดอกเนาะเออ เพราะว่าข้อยเห็นเราเอาคนอื่นมาเว้าแล้วข้อยลองเอาเรามาเว้าซะ ข้อยว่าเราบ่แม่นมหาเทพเนาะหรือเทพโยเทพเยงหรอกคันเราเป็นเทพแท้น่ะเราต้องฮู้รางวัลที่หนึ่ง เออประเทศไทย เลขหกตัว รางวัลที่หนึ่งหกล้านหกล้านบาทผู้ไหน คันเราเป็นมหาเทพแท้คันเราฮู้เรื่องเล่าทุกต่าง แท้นะเราต้องฮู้เนาะ อืม คันบ่ได้จังให้ข้อยไปเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะคอมเมนต์มาได้ข้อยสิเฮ็ดให้เบิ่งแล้วข้อยสิไปส่องว่าเราเป็นไผกันแท้ บ๊ายบายขอบใจหลายๆ